สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านนะคะ มาชมคอนโดมิเนียมค่ะ ในย่านของนวมินทร์ซอย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นคอนโดมิเนียมค่ะ เป็นห้องเปล่าให้คุณสามารถออกแบบแล้วก็ตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลย กับโครงการคูณสุขวิลล์ค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้โครงการนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมกันแบบลึกเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกว่าที่นี่บรรยากาศเงียบสงบแล้วก็ร่มเย็นค่ะ เพราะว่าเขาปลูกต้นไม้ใหญ่ทั่วโครงการนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะสำหรับภายในโครงการนี้นะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะได้ความเป็นส่วนตัว เดินทางได้สะดวกสบายอยู่ในย่านของนวมินทร์แห่งนี้แล้ว ตอบโจทย์ให้กับคุณด้วย และก็สถานที่ใกล้เคียงกับที่นี่ค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาล อย่างเช่นโรงพยาบาลสินแพทย์ อยู่ใกล้กับโรงเรียนค่ะ อย่างเช่น โรงเรียนนวมินทร์หรือว่านะคะ ใครที่อยากจะได้อยู่ใกล้ๆกับแหล่งชุมชน ที่นี่ค่ะอยู่ใกล้แหล่งชุมชนมาก มีทั้งตลาดนัดนะคะ หรือว่าจะเป็น Big C เทสโก้ โลตัสค่ะ อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลรามอินทราและแฟชั่นไอส์แลนด์อีกด้วย เดินทางได้อย่างสะดวกสบายเลย ในเรื่องของความปลอดภัยที่นี่นะคะ เขาก็เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ส่วนด้านในคอนโดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปชมในคลิปนี้กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับห้องที่โบจะพาไปชมกันวันนี้นะคะ อยู่ที่อาคาร A ค่ะ ชั้น สี่ ห้องเลขที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งทับสี่หนึ่งแปด ค่ะ ด้านในห้องนี้นะคะ ขนาดพื้นที่ค่ะ จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ตารางเมตรค่ะ ด้านในห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบเข้าไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับห้องที่โบพามาชมกันวันนี้นะคะ ขนาดพื้นที่ห้องค่อนข้างกว้างค่ะ และก็ความพิเศษสำหรับห้องนี้คือเป็นห้องเปล่า อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะ ว่าเวลาเราซื้อคอนโดมิเนียมเนี่ยเขาจะได้เป็นห้องที่มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ แต่ที่นี่เป็นห้องเปล่า คุณสามารถเลือกตกแต่งแล้วก็ออกแบบได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลย อย่างเช่นนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะวางเตียงไว้ที่มุมไหนโซนไหน อยากจะทำเป็นมุมห้องนั่งเล่น หรือว่าจะเป็นมุมครัวไว้ตรงไหนก็สามารถเลือกได้ค่ะและอย่างที่โบบอกไปว่าแล้วแต่สไตล์ของคุณเลย บางท่านบอกว่าอยากจะอยู่แบบคอนโดมิเนียม ตกแต่งออกเป็นสไตล์แบบมินิมอลนะคะ คุณก็สามารถเลือกได้ เพราะว่าที่นี่เป็นห้องเปล่าและก็ขนาดใหญ่มากค่ะ อย่างที่บอกว่าจะทำเป็นมุมห้องนั่งเล่นไว้แยกส่วนต่างหาก มุมห้องครัวก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องนอนไซส์ขนาดใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก็มาพร้อมกับหนึ่งห้องน้ำนะคะ มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้อย่างชัดเจนค่ะ และก็มีนะคะเป็นสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลย พร้อมกับห้องนี้นะคะจะมีมุมด้านหลังที่ติดกับระเบียงห้องค่ะ เป็นประตูกระจกสไลด์ คุณสามารถออกไปรับลมธรรมชาติได้ และด้านหลังวิวดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าด้านหลังนะคะ คุณจะได้กับ มุมบรรยากาศที่เป็นสวนนะคะ ลองไปชมกันดีกว่าค่ะ
การเดินทางไปยังคูณสุขวิลล์ เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามแฟชั่นไอส์แลนด์ ขับตรงไปประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนนวมินทร์ ขับตรงไปประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร แล้วกลับรถ จากนั้นขับต่อไปอีก สี่ร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนวมินทร์ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ขับตามทางต่อไปอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
และนี่ก็คือคอนโดมิเนียมค่ะ คูณสุขวิลล์ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับท่านไหนที่ชมคลิปนี้แล้วอยากจะเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมแห่งนี้ค่ะ สามารถติดต่อผ่านทางทีมงานเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมาย และมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนครั้งหน้าโบจะพาไปชมคอนโดมิเนียมหรือว่าบ้านที่ไหนติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ